สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักแรกเดือนมิถุนายน โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 นี่คือไพ่ Strength หรือว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั่นเองถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าปัญหาอุปสรรคของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ฉะนั้นตัวท่านเองต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความมุ่งมั่นค่อนข้างเยอะ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นจะเริ่มอะไรก็ตามแต่ มันมักจะมีปัญหาติดขัดนั่นนู่นนี่โดยตลอดนั่นเอง คล้ายๆกับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่ Eight of Swords หรือว่าไพ่1ดาบนั่นเองนะครับ ก็เช่นเดียวกันว่าปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญก็คือว่าชาวราศีเมษนั้นจะหวังไปพึ่งพาคนอื่นไม่ค่อยได้เลยนะครับในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผู้ที่เกิดราศีเมษถ้าหากว่ามีไพ่2ใบเนี่ยก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นนั้นได้นะครับ พอถึงเวลาที่เราจะไปขอร้องไปขอความร่วมมือจากเขา มักจะอ้างนู่นอ้างนี่ติดนู่นติดนี่โดยเสมอในลักษณะแบบนี้นั่นเอง ฉะนั้นขอให้ตัวท่านเองจงมีความมุ่งมั่นตั้งใจความอดทน ในที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ ถึงเวลานั้นชาวราศีเมษจะเกิดความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และตัวท่านเองนั้นจะได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงนั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีเมษครับ ดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนไม่ค่อยโดดเด่นมากนัก แต่ว่าจะไปโดดเด่นที่เรื่องของการเงินเป็นหลักนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่การเงินที่ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่8เหรียญหรือว่าจะเป็นไพ่10เหรียญไพ่2ใบนี่คือไพ่โชคลาภทางการเงินครั้งใหญ่ของผู้ที่เกิดราศีเมษชาวราศีเมษไม่แน่นะครับ บางท่านนั้นในช่วงของต้นเดือนมิถุนายนมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินการทองกันต่อนะครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย จากประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่ Queen of Wands หรือว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้า ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็โดดเด่นมาก เรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการงานการเจรจาอะไรต่างๆ พวกนี้ ชาวราศีเมษนั้นทั้งชายและหญิงเลยนะครับ เป็นคนที่มีความคล่องตัวสูง และที่สำคัญก็คือว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดี เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี การงานใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนี่นะครับ บอกได้เลยว่าจะดีมากๆ ตัวท่านเองนั้นจะมีลูกค้าใหม่ ๆ เข้ามา ถ้าหากว่าเป็นการไปหาลูกค้าก็หมายความว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ ๆ เข้ามาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุป นี่คือไพ่8ไม้เท้านั่นเอง ไพ่8ไม้เท้านี่ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านเนี่ยค่อนข้างเยอะและก็หนักนะครับ บางทีผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นอยู่ดีๆ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเจ้าของกิจการ ก็มอบหมายงานเพิ่มเข้ามา ตัวท่านเองนั้นเมื่อก่อนเคยรับผิดชอบด้านนี้ด้านเดียว แต่ว่าต่อไปนี้อาจจะรับผิดชอบหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันนั่นเองนะครับ ชาวราศีเมษท่านใดที่ทำงานรับราชการ ก็มีโอกาสที่จะควบ2ตำแหน่งนั่นเอง หรือว่าคนที่ทำธุรกิจการค้าการขายจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆ มองเห็นว่าแหมลู่ทางนี้มันน่าจะดีเนาะถ้าหากว่าเราทำธุรกิจด้านนี้ค้าขายด้านนี้เข้ามาเพิ่มอย่างนี้เป็นต้น หรือไม่คนที่มีอาชีพหลักอยู่แล้ว ก็อาจจะมีอาชีพสำรองอาชีพเสริมเข้ามา แบบนี้ก็ได้นั่นเองถ้าหากว่าเป็นไพ่8ไม้เท้านะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 นี่คือไพ่4ไม้เท้า ไพ่4ไม้เท้านี่สำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่าน ที่คิดแล้วก็ฝันนะครับที่อยากจะมีธุรกิจ อยากจะมีโอกาสลงทุนทำอาชีพอิสระนะครับ ตัวท่านเองนั้นบอกได้เลยนะครับ ถ้ามีความตั้งใจจริง ในช่วงของปากแรกเดือนมิถุนายนนั้น ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ตัวท่านเองสามารถที่จะทำธุรกิจการค้าการขายได้ โดยเริ่มจากธุรกิจเล็กๆก่อนนั่นเองนะครับ บางทีผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นทำงานก็อยู่ได้นานก็จริง แต่ว่าโอกาสเจริญก้าวหน้ามันไม่ค่อยมีนั่นเองนะครับ ทั้งคนที่เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาคนที่ทำงานรับราชการ ก็เลยอยากจะออกมาทำธุรกิจการค้าการขายส่วนตัวทำอาชีพอิสระในลักษณะแบบนี้ หรือว่าชาวราศีเมษบางท่านที่จัดสรรเวลาที่ดีพอนี่นะครับ ก็คือมีอาชีพหลักอยู่แล้วก็มีการลงทุนเพิ่มค้าขายเพิ่มในช่วงวันหยุด หรือว่าหลังเลิกงานแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าการค้าการขายในยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีมันไม่ได้ไปตั้งร้าน มันไม่ได้ไปเปิดร้าน คือขายของอยู่ที่บ้านผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ในลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่าเรามีไอเดียที่ดี ก็มีโอกาสที่จะทำเงินทำทองให้กับเราได้ หรือว่าจะลงทุนในหุ้นในทองผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นการทำธุรกิจก็ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้างก็คือตำแหน่งที่ 4 นี่คือไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราช ไพ่ใบนี้นั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมษคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษา ช่วงนี้ก็เปิดภาคเรียนใหม่แล้วนั่นเองนะครับ ครูบาอาจารย์นักวิชาการนักปราชญ์หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในแวดวงของบุคลากรทางการแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเภสัชกร ดวงการงานของ2อาชีพนี้ในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยส่งเสริมสนับสนุนมีโอกาสเจริญก้าวหน้าดีมากๆนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อชาวราศีเมษที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์นั่นเองนะครับเช่นเปิดร้านขายพวกเครื่องสังฆภัณฑ์ทั้งหลายหรือว่าให้เช่าวัตถุมงคลให้เช่าพระอย่างนี้เป็นต้นจะดีนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ขายอุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆนี่ก็จะดีแม้ว่าในช่วงนี้จะเปิดภาคเรียนไปแล้วแต่บางทีน้องๆเขาพวกอุปกรณ์ต่างๆยังไม่ครบอย่างนี้ก็จะขายดีด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั้นจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อเรื่องของการเรียนการศึกษาเป็นอย่างดีนะครับท่านใดที่ไปศึกษาต่ออยู่ในตอนนี้ในภาคเรียนนี้การเรียนจะดีนั่นเองนะครับจะทำคะแนนผลสอบอะไรต่างๆจะออกมาดีหรือแม้กระทั่งบางท่านที่จะไปศึกษาต่อเช่นคนที่จบปริญญาตรีแล้วจะไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาเอกทั้งในประเทศและต่างประเทศถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะสมหวังนั่นเองบางท่านนั้นอาจจะมีการขอทุนเพื่อไปศึกษาต่อยังต่างประเทศก็จะสมหวังด้วยเช่นกันถ้าหากว่ามีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ยังตีความหมายอีกด้านหนึ่งว่าชาวราศีเมษในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนจะมีโอกาสได้ทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่านบางทีบางท่านอาจจะได้ไปร่วมงานบุญงานบวชงานผ้าป่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้และอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีเมษถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้บางท่านนั้นอยู่ๆก็จะสนใจในเรื่องของธรรมะการปฏิบัติธรรมยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นบางทีบางท่านนั้นก็หมั่นสวดมนต์ไหว้พระฝึกจิตนั่งสมาธิไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรมยังสถานปฏิบัติธรรมใกล้บ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุ้มภัยอยู่นะครับเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆก็จะรักษาหายแล้วก็จะผ่านไปได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ คราวนี้เราขยับไปที่ไพ่ที่ผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นไพ่เคราะห์นี่คือไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวที่อยู่ในตำแหน่งที่7ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่เคราะห์ใหญ่นั่นเองให้ระวังเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางทีผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นทำงานหนักรับผิดชอบเยอะอย่างนี้เป็นต้นคนเรามันก็เครียดได้เหมือนกันพักผ่อนไม่เพียงพอบางทีบางท่านนั้นกลับมาถึงบ้านแล้วยังหอบงานมาทำอย่างนี้เป็นต้นมันเครียดนะครับถ้าหากว่าตัวท่านเองไม่หาเวลาในการรีแลกซ์ไปพักผ่อนบ้างนี่ระวังด้วยนะครับว่าจะล้มหมอนนอนเสื่อไม่สบายนั่นเองไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวยังหมายความว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับการรักษาได้ยากเช่นพวกความดันเบาหวานมะเร็งหรือว่าโรคในช่องท้องเช่นแผลในกระเพาะอาหารลำไส้อักเสบคุณผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกมดลูกไม่ค่อยดีปวดท้องอย่างนี้เป็นต้นอาจจะต้องไปหาหมอ หรือว่าบางท่านที่ตั้งครรภ์อยู่นี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับระวังว่าจะแท้งลูกหรือว่าเป็นโรคแท้งคุกคามอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีเมษต้องระมัดระวังหากว่าท่านใดที่ตั้งครรภ์อยู่มีอะไรผิดปกติต้องรีบไปหาคุณหมอนั่นเองนะครับเมื่อมีไพ่เคราะห์ผมอยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้มีโอกาสไปทำบุญตามความเชื่อตามศาสนาของท่าน ท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็ทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือว่าในช่วงนี้จะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือว่าจะทำบุญตามความเชื่อต่างๆของท่านก็ได้บริจาคเงินบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือสรรพสัตว์ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนที่ลำบากสร้างสาธารณประโยชน์อะไรประมาณนี้หรือว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพมอบให้กับมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆทำบุญด้วยการปล่อยนกปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์ร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญใดๆเสร็จแล้วอยากจะแนะนำว่าควรที่จะมีการกรวดน้ำด้วยคือกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราภัยร้ายๆเรื่องร้ายๆจะได้เบาบางจางลงได้หรือหากเจ้ากรรมนายเวรเขาพอใจนี่นะครับเขาอาจจะให้โชคให้ลาภแล้วก็เรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีเมษตามที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชก็หมายความว่าจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองจึงน่าจะผ่านไปได้ด้วยความสบายใจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่8เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่9ไพ่8เหรียญนี่ถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่ทำมาค้าขายคนที่ทำธุรกิจจะมีโอกาสได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญเมื่อก่อนติดดอยพอเข้ามาสู่ในช่วงของปักแรกเดือนมิถุนายนนั้นจะมีผลกำไรมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่10เหรียญไพ่10เหรียญถือว่าเป็นไพ่โชคลาภทางการเงินคนที่ได้ไพ่ใบนี้ดวงชะตามีโอกาสที่จะพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีจากคนที่ติดขัดด้านการเงินมีโอกาสที่จะได้สัมผัสเงินแสนเงินล้านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภทางการเงินที่ดีมากๆเลยนะครับไพ่10เหรียญนี่นะครับคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนเกี่ยวกับพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์พวกนี้นะครับจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาซื้อแล้วตัวท่านเองนั้นจะได้ส่วนแบ่งส่วนต่างเป็นค่าในหน้าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆคนที่รับฝากขายบ้านมือสองหรือว่าคนที่ไปซื้อบ้านเก่ามารีโนเวทนะครับจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาซื้อแล้วมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรได้ส่วนต่างเป็นเงินจำนวนมากอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดที่ติดประกาศขายที่ขายทางขายบ้านขายคอนโดขายอาคารพาณิชย์กันเอาไว้ติดประกาศไว้นานแล้วขายไม่ได้สักทีจะมีคนติดต่อเข้ามาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนแล้วจะตกลงซื้อขายกันได้ตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสได้สัมผัสเงินแสนเงินล้านหรือว่าหลายล้านหลายสิบล้านเป็นร้อยล้านก็ได้อยู่ที่ทำเลที่ตั้งของทรัพย์สินของท่านนั่นเองนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้แล้วอย่างที่ผมบอกว่าโชคใหญ่ทางการเงินจะมาแน่หรือไม่บางทีบางท่านนี่นะครับ มีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่มหาศาลดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษบอกเลยว่าดวงชะตานี้จะมีโอกาสได้สัมผัสเงินล้านอย่างแน่นอนในช่วงปากแรกของเดือนมิถุนายนนั่นเองครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่10ถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่10ถ้วยถือว่าเป็นไพ่1ใน3ของไพ่ความรักที่ดีคนที่ได้ไพ่ใบนี้คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ คนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วจะตัดสินใจเข้าสู่ประตูวิวาห์สร้างครอบครัวด้วยกันถ้าคนที่จะแต่งงานแล้วหยิบได้ไพ่ใบนี้จะอยู่ด้วยกันยืนนานจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับหรือไม่ไพ่10ถ้วยนี้ก็ตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะได้จัดงานรื่นเริงสังสรรค์มีการรวมญาติพบปะญาติพี่น้องกันแบบนี้ก็ได้หรือไพ่ใบนี้ในสิ่งที่มันไม่ค่อยดีก็มีเหมือนกันคือที่รวมญาติเนี่ยรวมญาติไปดูแลใจไปดูแลญาติพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งที่เจ็บไข้ได้ป่วยหนักในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ครับ คราวนี้คนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีเมษจะเป็นยังไงตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายได้ว่า ถ้าเป็นเรื่องของคนรักนั้นจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคนที่มีอายุมากกว่าอายุอาจจะห่างกัน5ปี7ปี10ปีแบบนี้ก็ได้หรือว่าอายุอาจจะห่างกันไม่เยอะแต่ว่าคนรักคู่รักของท่านนั้นเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่กว่ามีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่กว่าท่านแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งไพ่ใบนี้บางทีคุณผู้หญิงที่เกิดราศีเมษบางท่านเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวคือเป็นคนที่หารายได้หลักเลี้ยงดูครอบครัวงานค่อนข้างหนักนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนชาวราศีเมษท่านใดดีนะครับที่เจ้าชู้ไม่อยู่กับร่องกับรอย มีไพ่ The Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวระวังว่ามันจะเกิดความขัดแย้งภายในครอบครัวภายในความรักของท่านมันมีโอกาสที่จะทำให้การเลิกราเกิดขึ้นได้ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับคนเราแต่งงานแล้วมีลูกมีเต้ามีครอบครัวแล้วต้องรู้จักพอครอบครัวของท่านก็จะสงบสุขนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปากแรกของเดือนมิถุนายนโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 นั่นเองครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ